สวัสดีครับ ถ้าอยากเลือกซื้อโน้ตบุ๊กจากสเปค PC นะครับ ก็สามารถเข้าชมได้ที่ www.notebookspec.com นะครับ แต่ถ้าเราดูตัวนี้นะครับ AdminPong เนี่ยก็จะมารีวิว Acer Swift 3 นะครับ ตัวใหม่ล่าสุด เจนใหม่ล่าสุด มาพร้อมกับ CPU Intel Core i 71 นะครับ Tiger Lake ซึ่งมี AI ในตัว แล้วก็เทคโนโลยีการผลิตนะครับ เป็นแบบ 10 นาโนเมตร SuperFin ด้วยเรียกได้ว่าแรงลื่นกว่าเดิมแน่นอนทั้งตัว CPU แล้วก็ตัวการ์ดจอ on chip ที่เป็น Intel Iris Xe ด้วย กับราคาเริ่มต้นเพียง 23,900 บาทนะครับ จะมีเรื่องของตัวสเปค แล้วก็ตัวฟีเจอร์อย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันต่อเลยครับ ที่ผ่านมานะครับ Acer Aspire 3 เนี่ยก็ได้รับการต่อยอดแล้วก็พัฒนามาโดยตลอดนะครับเรียกได้ว่าดีขึ้นเรื่อยๆเลย ทั้งเรื่องของตัวสเปคที่แรงลื่นแล้วก็ฟีเจอร์ที่ครบครันยิ่งกว่านะครับในราคาที่คุ้มค่ามากๆเลย เอาล่ะครับในส่วนของตัวสเปคนะครับ Acer Aspire 3 รุ่นประจำปี 2021 นี้นะครับก็จะมาพร้อมกับ CPU ที่เป็น Intel Core i5 1135G7 ราคาเนี่ยอยู่ที่ 23,900 บาท แล้วก็อีกสเปคหนึ่งนะครับจะเป็น Intel Core i7 1165G7 นะครับกับราคา 27,900 บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงแล้วก็คุ้มค่าต่อการใช้งานมากๆนะครับ ในส่วนของตัวหน่วยความจำแรมนะครับก็จะมาพร้อมกับขนาดแรม 8 GB นะครับ บัสเป็นแบบ LP DDR4X 4266 MHz นะครับ ก็ถือว่าเป็นหน่วยความจำที่เหมาะสมกับการใช้งานเลย ในส่วนของตัว Storage นะครับก็จะเป็น SSD M.2 NVMe PCIe ความจุ 512 GB นะครับ ก็ถือว่าเป็น SSD ที่เร็วแรงลื่นประมาณหนึ่งเลย หน้าจอเป็นขนาด 14 นิ้ว Full HD Panel IPS เกรดสูงเลยนะครับ การเชื่อมต่อก็ถือว่าครบครันมาก ๆ นะครับไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับ เป็น Wi-Fi 6AX ที่ดีกว่ารุ่นเดิมกว่า 3 เท่า แล้วก็บลูทูธเนี่ยเป็นเวอร์ชัน5.0 นะครับ ส่วนการเชื่อมต่อแบบมีสายนะครับ ก็รองรับเป็น Thunderbolt 4 ด้วย ซึ่งทำให้พอร์ตนี้สามารถชาร์จไฟเข้าเครื่องก็ได้นะครับ โอนถ่ายข้อมูลความเร็วสูงก็ได้ หรือจะต่อหน้าจอนะครับไปความละเอียด 4K 8K ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน กับราคาที่บอกไปแล้วนะครับ ตัว Core i5 ราคาอยู่ที่ 23,900 บาท ประกันเป็นแบบ 2 ปี มีบริการส่งศูนย์ซ่อมด่วนนะครับภายใน 3 ชั่วโมงด้วย ส่วนถ้าเป็น Core i7 ราคาจะอยู่ที่ 27,900 บาท จะได้เรื่องของประกันที่ดีกว่าก็คือเป็นประกัน 3 ปี แต่ว่าใน 1 ปีแรกเนี่ยจะเป็นประกัน On-Site Service ด้วยนะครับ และทั้ง 2 รุ่นนี้ก็ยังมาพร้อมกับ Windows 10 แท้ใช้งานได้ทันที แล้วก็เรื่องของตัวโปรแกรมนะครับ Microsoft Office Home and Student 2019 นะครับ มูลค่ากว่า 4,299 บาท ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งาน Word Excel PowerPoint ได้ทันทีเลย โดยไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มแต่อย่างใด ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ให้สเปคต่อราคานะครับที่คุ้มค่าน่าซื้อมาก ๆ ทีเดียว มาถึงในส่วนของดีไซน์การออกแบบนะครับ Acer Swift 3 เนี่ยปี 2021 นี้นะครับก็มาพร้อมกับ 3 สีสันหลักๆด้วยกันนะครับมันจะเป็นเรื่องของสี melon pink แบบนี้นะครับก็เชื่อว่าสาวๆเนี่ยต้องชื่นชอบแน่นอนออกเป็นลักษณะสีชมพูแซมด้วยสีทองอ่อนๆก็ดูสวยงามดีนะครับในส่วนนี้ถัดมาอีกสีหนึ่งอันนี้อาจจะเหมาะสำหรับวัยรุ่นหน่อยนะครับหนุ่มๆอะไรอย่างนี้สีชื่อว่า Aqua Blue นะครับก็ออกแนวเป็นสีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนะครับเป็นแบบโทนทะเลถือว่าสดใสไม่แพ้กับสีชมพูเลยแล้วก็อีกสีหนึ่งอาจจะดูสีเป็นทางการนิดหน่อยนะครับก็ชื่อว่า Pure Silver ก็คือเป็นสีเงินตลอดทั้งตัวเครื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝาหลังนะครับด้านนอกด้านในนะครับฝาล่างนี่ก็ด้วย เรียกได้ว่านะครับทาง Acer เนี่ยเขาทำการบ้านเรื่องของสีสันมาเป็นอย่างดี สำหรับคนที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กสีสันสวยๆนะครับเน้นความสดใสไม่ซ้ำใครเนี่ย Acer Swift 3 นะครับต้องบอกว่าเป็นหนึ่งตัวเลือกแน่นอนทีเดียว แล้วก็ในส่วนของตัวนะครับวัสดุตัวเครื่องเนี่ยก็ถือว่าทำการบ้านมาได้ดีเช่นเดียวกันเพราะว่าใช้เรื่องของตัวอลูมิเนียมแล้วก็ตัวแมกนีเซียมอลลอยนะครับประกอบเข้าด้วยกันทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมีความแข็งแรงทนทานนะครับสำหรับฝาหลังเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมส่วนด้านในนะครับจะเป็นแมกนีเซียม ทั้งเบานะครับแล้วก็พกพาสะดวกตัวเครื่องก็บางมากๆเลยโดยมีความบางเพียง 15.9 มิลลิเมตรนะครับก็ถือว่าบางแบบบางน้อยกว่า2เซนติเมตรเยอะทีเดียว ใส่กระเป๋าไหมครับกระเป๋าทำงานเนี่ยกระเป๋าโน้ตบุ๊กนะครับหรือว่าแบบเป็น messenger bag นะครับเข้ารูปแน่นอน แล้วก็ในส่วนของตัวน้ำหนักเองนะครับมีความเบาเพียง 1.2 กิโลกรัมเท่านั้นเองถือว่าสเปคภายในก็จัดเต็มนะครับงานประกอบก็เรียบร้อยแล้วก็เรื่องของตัวเครื่องก็พกพาสะดวกแน่นอนสำหรับตัวฝาหลังเองนะครับก็จะเป็นโลโก้ Acer อยู่ตรงกลางนะครับมีความมันวาวสีเงินแล้วก็พื้นผิวเนี่ยลักษณะเป็นแบบพ่นทรายนะครับมี texture เล็กน้อยแต่ก็ยังให้ความเรียบเนียนอยู่ส่วนขอบตัวเครื่องเองทั้งหมดเนี่ยก็ถือว่าลบรอยเป็นอย่างดีนะครับทำให้ในการจับถือไปมาเนี่ยสบายมือแน่นอนเข้ามือแน่นอนนะครับแบบนี้เห็นไหม ในส่วนของตัวเครื่องในนะครับมาพร้อมกับหน้าจอที่แบบขอบบางเฉียบเลยนะครับทั้ง3ด้านไม่ว่าจะเป็นด้านข้างนะครับด้านบนนะครับเรียกได้ว่าขอบบางเฉียบจริงๆแทบจะไร้รอยต่อเลยก็ว่าได้ด้านบนก็จะเป็นกล้องเว็บแคมนะครับพร้อมกับไมโครโฟนแบบคู่ติดตั้งเอาไว้อยู่หน้าจอเองเนี่ยก็เป็น Panel IPS นะครับขนาด 14 นิ้วความละเอียดเป็น Full HD ก็ถือว่ารองรับทุกๆการใช้งานเลยตัวหนังสือก็ถือว่ามีความชัดเจนแล้วก็มีความคมชัดมากๆดูแล้วก็สบายตาเพราะว่ามีเรื่องของตัว Acer Color Intelligence นะครับคอยปรับแต่งเรื่องสีสันแล้วก็ลดแสงสีฟ้าลงไปด้วยต่อมานะครับด้านล่างตรงขอบตัวหน้าจอก็จะเป็นโลโก้ Acer อีกหนึ่งจุดด้วยกันแล้วก็ล่างลงมาหน่อยนะครับที่บานพับเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ Swift นะครับในส่วนนี้ก็ถือว่าออกแบบมาได้อย่างคงคอนเซปต์คงแนวทางเป็นอย่างดีเลย ตัวพับเองนะครับเป็นแบบแกนเดี่ยวนะครับ สามารถกางได้ถึง 180 องศาด้วยกัน ก็เอาไว้ใช้ในกรณีที่เราทำงานแบบไว้present ลูกค้าอย่างนี้เป็นหลักก็สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของช่องความร้อนเนี่ยถูกซ่อนเอาไว้อยู่ที่ขอบตัวหน้าจอด้านล่างตรงนี้นะ ก็เป็นหนึ่งช่องด้วยกัน ส่วนช่องนี้ทำเอาไว้ให้ดูสมมาตรเฉยแต่ว่าความจริงไม่ได้มีพัดลม 2 ตัวนะ มีพัดลมแค่ตัวเดียวนะครับที่ด้านนี้ ส่วนตัวด้านในนะครับก็จะพบกับเรื่องของตัวแป้นคีย์บอร์ดนะครับที่ตัดกับสีเป็นอย่างดีเลยนะครับ ก็ถือว่าให้การใช้งานดูแล้วก็ลงตัวนะครับ เพราะว่าเรื่องของตัวสีสันเองก็ถือว่าสวยงาม ตัวปุ่มนะครับก็มีไฟ LED backlit สีขาวนะครับ แล้วก็ตัวปุ่มเองเนี่ยก็รองรับการกดเด้งรับกับนิ้วเป็นอย่างดี มีเรื่องของตัว Hotkey นะครับฟังก์ชัน N เนี่ยอยู่ที่ขอบด้านบน ส่วนปุ่ม power อยู่ที่มุมขวาบนสุดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นส่วนตัว touchpad นะครับ เป็นแบบขนาดใหญ่เลย ซ่อนปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาไว้ดูเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็สัมผัสเนี่ยค่อนข้างแม่นยำ ต่อมานะครับในส่วนของตัว Fingerprint เนี่ยจะถูกติดตั้งเอาไว้ที่ขอบตัวเครื่องคีย์บอร์ดด้านล่างตรงนี้นะครับ เป็นแบบแตะแบบนี้เอานะครับ ก็เหมือนกับการสแกนนิ้วเหมือนมือถือเลย ก็ถือว่าใช้งานได้อย่างรวดเร็วเป็นอย่างดีนะครับ ผ่านทาง Virtual Hello เพื่อที่เราเนี่ยจะล็อกอินเข้า Windows 10 ได้ง่าย ได้แบบสะดวกแล้วก็ปลอดภัยด้วย ไม่ต้องแบบมานั่งกรอกรหัสแบบเดิมๆอีกต่อไป ขยับมาหน่อยก็จะเป็นเรื่องของตัวสติ๊กเกอร์นะครับ เป็น Intel Core i7 นะครับ 71 ตัวนี้ก็เป็นโลโก้ใหม่ล่าสุด มาพร้อมกับการ์ดจอนะครับ Intel Iris Xe Graphics ซึ่งเป็นการ์ดจอ on chip ตัวใหม่ที่แรงลื่นที่สุดเลยนะครับ ก็ว่าได้ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของตัวบริการนะครับ ซ่อมด่วนภายใน 3 ชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีเยี่ยมของทาง Acer เลย ถัดมาฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวฟีเจอร์ต่างๆของทาง Acer Swift 3 นะครับ ในส่วนของตัวระบบเสียงก็เป็นระบบ DTS:X Ultra นะครับ ก็ทำให้ในการใช้งานเรื่องเสียงนะว่าจะเป็นตัวลำโพงติดเครื่องเนี่ยที่ติดตั้งเอาไว้ที่ขอบตัวเครื่องด้านล่างแบบนี้นะครับ ให้เสียงดังเสียงดีนะครับ ย่านโทนกลางโทนแหลมเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานเลยสำหรับคนที่ใช้งานภายในห้อง หรือว่าถ้าใครเนี่ยเอาไปต่อหูฟังเพิ่มเติมเนี่ยเสียงก็ยังดีอยู่นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าประสบการณ์ใช้งานด้านภาพแล้วก็ด้านเสียงเนี่ย Acer Swift 3 นะครับจัดเต็มแน่นอน ส่วนขอบตัวเครื่องด้านหน้านะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวช่องเว้นวรรคเอาไว้นะครับทำให้เราเนี่ยช่วยในการเปิดฝาหน้าจอให้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนตัวเครื่องด้านล่างนะครับวัสดุก็เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันแข็งแรงทนทาน มียางรอง 4 จุดนะครับ แล้วก็มีเรื่องของตัวช่องดูดลมเย็นเข้าไปด้วยด้านล่างแบบนี้ มีเรื่องของตัวปุ่ม Reset แบตเตอรี่ กรณีที่เครื่องค้างจริงๆนะแล้วค่อย Reset แบตเอานะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของตัวสติ๊กเกอร์นะครับที่ทาง Acer แปะเอาไว้เรียกว่าทำให้ทางศูนย์เขารู้ว่าเราเนี่ยเป็นคนขายออกไปแล้วนะครับ เหมือนกับตัวนี้ที่เดี๋ยวเราจะมาแกะเครื่องภายในให้ชมกันอีกทีหนึ่ง ถัดมานะครับสลับขอบตัวเครื่องด้านข้างเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยที่ล็อกกับโต๊ะนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของช่องต่อหูฟังและไมค์นะครับแบบ 3.5 มิลลิเมตรแล้วก็จะเป็นเรื่องของพอร์ตนะครับ USB 2.0 นะครับ 1 ช่อง Type A อันนี้ไว้เชื่อมต่อกับเมาส์เป็นหลักนั่นเอง แล้วก็ไฟ LED นะครับแสดงสถานะการทำงานของตัวเครื่อง อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวช่องเชื่อมต่อกับตัวอะแดปเตอร์ ถัดมานะครับก็จะเป็นช่องพอร์ตนะครับ Thunderbolt 4 ถัดมานะครับก็จะเป็น HDMI 2.0 ไว้เชื่อมต่อกับ Smart TV ทั่วไปนะครับ และสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของตัว USB 3.2 Type A 1 ช่องนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ Acer Swift 3 ปี 2021 นี้นะครับ มาพร้อมทั้งเรื่องของสีสันที่สวยงามทั้ง 3 สีสันเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว Melon Pink นะครับเหมาะกับสาวๆ หรือว่าตัว Aqua Blue นะครับที่เหมาะกับหนุ่มๆ หรือว่าสีเงินแบบนี้สวยงามนะครับ ก็จะเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลย แล้วก็ตัวสีเงินจะแตกต่างจาก 2 สีนี้นิดหน่อยก็คือ เรื่องของตัวแป้นคีย์บอร์ด ตัวนี้จะเป็นสีเงินเข้ากับตัวเครื่องทั้งหมดเลย ก็ถือว่าให้ความเรียบหรูดูดีมาก ๆ เลยนะครับสำหรับตัวสี Pure Silver แบบนี้ Acer Swift 3 นะครับ ตอบโจทย์แน่นอนทีเดียว มาต่อที่การแกะงัดอัปเกรดนะครับ Acer Swift 3 นะครับ จะสามารถทำอะไรได้บ้าง แต่ขั้นแรกเลยนะครับในการแกะงัดเนี่ยทำได้ง่ายนะครับ เพียงใช้ไขควงสีแถบนะครับหนึ่งตัว ค่อยๆ ไขออกมาแล้วก็เจาะทะลุในส่วนของตัวที่เป็นสติ๊กเกอร์ Acer ได้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวว่าประกันจะหลุดนะ ประกันไม่หลุดนะครับ แต่แค่เราเนี่ยระหว่างการแกะงัดเนี่ยต้องระวังแตกหักด้วย เพราะว่าเนี่ยในการที่เราใช้งานไปนานๆนะครับ เราก็จำเป็นต้องทำความสะอาดตัวเครื่องเหมือนกัน เพราะว่าฝุ่นมันมาเกาะไงเอาล่ะมาดูกันเลยนะครับสำหรับฮาร์ดแวร์ภายในแบตเตอรี่นะครับขนาดใหญ่ 1 ก้อนด้วยกัน ก็มาพร้อมกับนะครับความจุอยู่ที่ 4,471 มิลลิแอมก็ถือว่าก้อนโตประมาณนึงเลยนะ ต่อมาก็เป็นเรื่องของตัว เมนบอร์ดนะครับสีเขียว พัดลมระบายความร้อนนะครับ 1 ตัวด้วยกัน heat pipe 1ตัวถ้วน ก็ถือว่าเอาอยู่นะครับ แล้วก็แรมเนี่ยเป็นแบบ ฝังบอร์ดมาเลยนะครับ8 GB แล้วก็มาพร้อมกับตัว SSD Kingston นะครับ 512 GB อีก 1 ตัวด้วยกัน M.2 นะครับ ก็ถือว่างานประกอบเรียบร้อยเป็นอย่างดี ก็จะมีเห็นถึงในส่วนของตัว พอร์ตการเชื่อมต่ออีกฝั่งนึงด้วยกันครับ ก็เป็นการเชื่อมต่อสายแพรเนี่ยแยกออกมาอีกหนึ่งเป็น controller นะครับ ประมาณนี้ลำโพงซ้ายและขวาของตัวเครื่องเป็นแบบจอยนะครับ ตามมาตรฐานของโน้ตบุ๊กสมัยนี้แหละ โดยรวมแล้วง่ายๆคือ Acer Swift 3 ตัวนี้นะครับ อัปเกรดได้เพียงในส่วนของตัว SSD เท่านั้น อย่างเช่นเพิ่มจาก 512 ถอดออกใส่เป็น1เทราไบต์อันนี้ทำได้ แต่แรมเนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะว่ามัน on board มาแล้วนั่นเอง แต่ว่าโดยรวมเราก็สามารถแกะออกมาปัดฝุ่น เป่าลมเนี่ยทำความสะอาดได้นะครับ เมื่อเราใช้งานไปนานๆแล้ว การทดสอบใช้งานจริงนะครับ Acer Swift 3 นะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์เป็นอย่างดีเลย เพราะว่ารองรับการทำงานพื้นฐานทุกอย่างนะครับ ดูหนัง ฟังเพลงนะครับ เล่นอินเทอร์เน็ต ใช้งานเอกสาร Word Excel PowerPoint หรือว่าการใช้งานที่หลากหลายนะครับ อย่างเช่นการตัดต่อวิดีโอ การ process ไฟล์นะครับ ก็ถือว่าทำงานได้อย่างดีเลย เรียกได้ว่าก้าวโดดจากรุ่นก่อนหน้านี่พอสมควรเลย เพราะว่ามีเรื่องของตัวชิปประมวลผลนะครับ Intel Core i7 ที่แรงลื่นขึ้น ทั้งตัว CPU เอง แล้วก็ตัวกราฟิก on chip นะครับ Intel Iris Xe แล้วก็ยังมี AI ที่ฉลาดมากกว่าเดิมด้วยทำให้ในการใช้งานที่เกี่ยวกับตัว Word Excel PowerPoint หรือว่า Photoshop Lightroom Premiere Pro เนี่ยมีความลื่นไหลมากกว่าเดิม เอาละครับมาดูกันต่อสำหรับการทดสอบด้วยการ benchmark นะครับ ตัวคะแนน PC Mark 10 นะครับ อยู่ที่ 9,442 คะแนนด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นคะแนนที่ค่อนข้างสูง เรียกได้ว่าเทียบเท่ากับโน้ตบุ๊ก gaming เลยก็ได้ ต่อมานะครับในส่วนการทดสอบ SSD ความจุ 512 GB นะครับของ Kingston เนี่ยความเร็วในการอ่านนะครับอยู่ที่ 1,989 เมกะไบต์ต่อวินาที ส่วนความเร็วในการเขียนนะครับจะอยู่ที่ 984 เมกะไบต์ต่อวินาที ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ระดับกลางๆนะครับ เพียงพอต่อการใช้งานพื้นฐานทุกๆ อย่างเลย โอนไฟล์ไปมา เปิดโปรแกรมที่หลากหลาย อาจจะไม่ได้เร็วปูดปาดมาก แต่ก็ถือว่าเร็วลื่นพอเพียงแล้วครับ ต่อมาทดสอบเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กบางเบา แล้วก็ไม่มีการ์ดจอแยกด้วย แต่ว่าตัว Core i7 1165G7 การ์ดจอ Intel Iris Xe Graphics นะครับ RAM 8 GB SSD 512เนี่ยก็ถือว่าลื่นพอสมควรสำหรับในการเล่นเกม อย่างเช่นตัว PUBG เราปรับ Low นะครับพอเลยเป็น Full HD เนี่ยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 19 frame rate Overwatch นะครับเราปรับ Low เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 105 frame rate แล้วก็ Dota 2 นะครับเราปรับ Best Setting frame rate เฉลี่ยนะครับออกมาแล้วอยู่ที่ 70 frame rate ส่วนตัว AdminPong นะครับต้องบอกว่ามันลื่นขึ้นกว่าเดิมมาก ๆ เลยนะครับสำหรับคนที่เอาไปเล่นเกมออนไลน์บ้างตรงนี้รองรับแน่นอนนะครับสืบเนื่องกันต่อเลยนะสำหรับการทดสอบเรื่องของตัวโปรแกรมนะครับการใช้งานจริงแล้วก็การเล่นเกมแล้วนะครับความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับสูงสุดเลยจะอยู่ที่ 95 องศานะครับสำหรับในส่วนตัว CPU ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับไม่ร้อนจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้กระทบการทำงานของตัวเครื่องด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใช้งานทั่วไปอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ 30 40 50 องศาเซลเซียสก็ถือว่า CPU Intel Core i71 นะครับแล้วก็เรื่องของตัวที่ความร้อนของ Acer เนี่ยก็ถือว่ารองรับการใช้งานได้เป็นอย่างดีเลย ต่อมานะครับการทดสอบในส่วนของตัวหน้าจอ หน้าจอตัวนี้ก็ถือว่ารองรับการใช้งานพื้นฐานนะครับได้ดีเยี่ยมอยู่แล้ว แล้วก็ทดสอบด้วยตัว Spyder Elite 5 นะครับ ค่า sRGB เนี่ยจะอยู่ที่ 60%ส่วน Adobe RGB เนี่ยจะอยู่ที่ 45%ส่วนตัวก็ถือว่าเอาไปใช้งานทั่วไปนะครับได้อยู่ แต่ถ้างานที่ซีเรียสอันนี้ต้องระวังนิดนึงเรื่องของสีสันนะครับ เพราะว่าไม่ได้ถึงขั้นแบบใกล้เคียง sRGB 100%นะครับ สุดท้ายนะครับในส่วนการทดสอบแบตเตอรี่ เราก็ถอดอะแดปเตอร์ออกนะครับ ปรับเป็น Power Save Mode ดู YouTube ผ่านทาง Microsoft Edge นะครับ แล้วก็ปรับเสียงลงมา ปรับแสงลงมานะครับเหลือ 10%ด้วยกัน สามารถใช้งานได้ยาวนานประมาณ 9 ชั่วโมงครึ่ง ส่วนตัวก็ถือว่าใช้งานได้นานประมาณหนึ่งเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็ยังรองรับการใช้งานแบบ fast charge ด้วย ก็สามารถใช้งานตัวเครื่องได้ยาวนานถึง 4 ชั่วโมงด้วยกันแล้วนะครับ สรุปปิดท้ายรีวิวนะครับสำหรับ Acer Swift 3 ปี 2021 นี้นะครับ สเปคมาพร้อมกับ Intel Core i71 Tiger Lake มี AI ในตัวนะครับ แล้วก็มีเรื่องของสเปคอื่นที่จะเต็มเลย การ์ดจอ on chip ก็เป็น Intel Iris Xe ที่ดีเยี่ยมจริง ๆ ดีกว่ารุ่นก่อนหน้านั้นเยอะมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็มีให้เลือกตัว Core i5 Core i7 นะครับ ราคา 23,900 บาทกับ 27,900 บาท มาพร้อมกับ Windows 10 แท้นะครับ แล้วก็ Office แท้ๆด้วย เรียกได้ว่านะครับ ใครจะเลือกซื้อ Core i5 ก็ได้ หรือจะเลือกซื้อเป็น Core i7 ก็ได้นะครับ แล้วแต่งบประมาณเลย ถ้างบถึง Core i7 ก็ซื้อ Core i7 ได้ เพราะว่า Core i7 เหนือชั้นกว่าตรงเรื่องของประกันด้วย เป็นแบบ 3 ปีนะครับ แล้วก็ 1 ปีแรกเป็น On-Site ส่วนเรื่องของตัวสีสันเองนะครับ ก็จะมาพร้อมกับ 3 สีเลย Aqua Blue นะครับ Lemon Pink แล้วก็ Pure Silver ก็เลือกตามการใช้งานเลือกแล้วแต่ความชอบเลย บางคนชอบเรื่องของความสดใส 2 สีนี้ก็ตอบโจทย์ หรือว่าคนที่ชอบความเรียบหรูดูดีนะครับ ตัว Pure Silver นี่ก็ใช่เลยนะครับ เมื่อเทียบกับฟีเจอร์นะครับสเปคแล้วก็ต่อราคาเนี่ยก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กหน้าจอ 14 นิ้วที่คุ้มค่ามากๆนะครับ น่าซื้อแล้วก็เหมาะกับนักเรียนนักศึกษานะครับ คนทำงานที่ต้องการโน้ตบุ๊กราคาไม่แพงแต่ว่าได้สเปคแรงๆนั่นเอง ส่วนข้อสังเกตอาจจะมีนิดหน่อยในเรื่องของตัวหน้าจอที่ค่า sRGB เนี่ยก็อาจจะไม่ได้สูงมากแต่อย่างใด แต่ก็ถือว่าถ้าใช้งานพื้นฐานทั่วไปไม่ได้คาดหวังเรื่องของสีสันมาก ก็ถือว่าใช้งานได้ดีแล้วนะครับ เอาละครับ ก่อนจากกันไปนะครับ เพื่อนๆดูรีวิว Acer Swift 3 ตัวนี้แล้วนะครับ ชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนก็มาบอกกันหน่อยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยกันแล้วกัน AdminPong ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ